ดวงชะตาท่านเกิดลัคนาราศีมิถุนประจำเดือนมกราคมปีสองพันสิบเก้า ในเดือนนี้นะครับศัตรูปัญหาอุปสรรคของคุณที่เกิดในราศีมิถุนจะหมดไป คุณต้องมีสติ และใช้วิริยะอุตสาหะนำพาจึงจะผ่านพ้น และบังเกิดเรื่องดีๆ ในดวงชะตาของคุณ ตลอดเดือนฟันธงครับ เอาละครับมาดวงชะตาชาวราศีมิถุน ราศีมิถุนเนี่ย ดวงชะตาของคุณในเวลานี้ดาวพฤหัสบดีพักองศามาทับดวงชะตา เป็นรอบสุดท้าย ตั้งแต่วันที่ยี่สิบ สาม ธันวาคม นะปีที่ผ่านมา และอยู่ยาวไปจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคม ปีสองพันสิบเก้าปีนี้ แล้วจากนี้ไปต้องรออีกสิบสองปี ดาวพฤหัสบดีจึงจะมาทับดวงชะตาคุณใหม่ เวลาดาวพฤหัสบดีทับดวงชะตาชาวราศีมิถุนเนี่ยจะได้เกณฑ์ที่เรียกว่าโกมุทเกณฑ์ เอกนระองค์เกณฑ์ แปลว่าองค์เกณฑ์ที่จะเนื้อหอมมีเสน่ห์ประสบความสำเร็จกุศลผลบุญมาแสดงผลคือดวงดีจากผลบุญน่ะ เพราะนั้นคุณตอบตัวเองเลยไม่ต้องมีใครตอบหรอก อาจารย์ทายว่าดวงดี ในปีสองร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่สิบสามพฤษภาคมถึงสองตุลาคมเป็นจังหวะที่หนึ่งและจังหวะที่สองตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามธันวาคมปีหกแปดจนถึงวันที่สามสิบพฤษภาคมปีหกเก้านี้ทายว่าดวงชะตาผมจะดีหนูจะดีไม่เห็นดีเลยก็บุญคุณไม่มีไง บุญคุณน้อยไงคุณทำบุญเยอะแยะมันดีได้ด้วยบุญฝังเปล่าดีได้ด้วยบุญรัศดีก็รัศดีก็คือกุศลบุญคุณความดีกตัญญูกตเวทิตาคุณ จะมาแสดงผลและอย่างหนึ่งคือความอุดมสมบูรณ์จะมาแสดงผลคุณจะอ้วนขึ้น ในสองจังหวะดังกล่าวนี้ คุณจะมีกินมีใช้คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขยับฐานะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเจอคู่ครองก็สองจังหวะดังกล่าวที่ว่ามานี้ย้อนไปฟังอีกที สำหรับสมาชิกไม่มีปัญหาย้อนไปฟังได้ใช่ไหม